คุณรัชนีใช่ไหมคะอยู่ในสายเนาะสวัสดีค่ะ
ยังอยู่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคยังทนรออยู่นะโทษทีนะพี่นะตอบคนอื่นอยู่นะ
ค่ะ พี่รัชนีอย่าเพิ่งเอ่ยชื่อใครเนาะ
สวัสดีค่ะคุณถนอมและคุณเจนนี่
จ้า จ้าพี่รัชนีบอกว่าแจ้งเบาะแสผู้เลี่ยงภาษีแต่สรรพากรไม่ให้รางวัล
อืม
<laughs> ก็คือเหมือนพี่เขาไปแจ้งว่ามีคนเลี่ยงภาษีนะสรรพากรทำไมไม่ให้รางวัลพี่เขาที่เขาไปแจ้งเบาะแส
อ๋อไหนยังไงไหนเล่าให้ฟังที่ครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เออ ใช่ไหมคะ
ใช่จ้า ตั้งแต่ปีหกสองอะแจ้ง
ปีหก
อืม
จนถึงปีหกหกจะห้าปีอยู่แล้ว
สองมั้ง
จะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเขาเขาเขาก็ฝ่ายฝ่ายผู้โดนแจ้งอ่ะเขาไปอุทธรณ์
อืม
เขาไปอุทธรณ์เสร็จแล้ว วันเมื่อวานซืนนี้ไปที่กรมสรรพากรวันจันทร์ เขาบอกว่าใกล้จะเสร็จละ แต่ถามเกี่ยวกับเงินรางวัลเขาก็เลยบอกว่าไม่มีเงินรางวัลค่ะ
อืม
ไม่เคยมีปรากฏที่จะให้เงินรางวัลค่ะ แล้วทำไมคนแรกๆที่เขาทำเขาเอา
อืม
เลขที่บัญชี เบอร์โทรศัพท์ไปอะคะ
อืม
เดี๋ยวหาข้อมูลเนาะ
โอเค โอเคโอเค
เหตุเกิดเมื่อปีหกสอง
ก็เหมือนกับว่าเราแจ้งเบาะแสว่ามีการทุจริตเรื่องหนีภาษีแล้วก็ไอ้สรรพากรก็เข้ามาตรวจสอบสอบก็มีการฟ้องร้องกันถูกไหม
ใช่จ้ะ
เออแล้วคดีถึงที่สุดแล้วยังตอนนี้ครับ
หนูไปถามที่กรมสรรพากรแล้วเขาว่าใกล้จะจะสิ้นสุดแล้วล่ะ
จริงๆคดีศาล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 เรื่องสรรพากรเนี่ยนะก็ทีเดียวจอดนะมันไม่ต้องยืดยาวตั้งแต่หกสองอะเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
เอ่ออย่างนี้ได้ไหมทีมงานสรุปเรื่องของคุณรัชนีให้ผมว่าคุณร้องใครเมื่อไหร่
อืม
นะครับแล้วก็เอาเบอร์โทรศัพท์ชื่อสกุลคุณรัชนีให้ชัดเจน
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะส่งเรื่องนี้ให้ท่านอธิบดีกรม สรรพากร
ค่ะ
ท่านลวรณแสงสนิทให้ท่านช่วยตรวจสอบให้ขอให้ตรวจสอบขอข้อมูลชัดเจนนะทีมงานนะ
อืม
นะครับว่าชื่อสกุลที่คุณไปร้องนั่นเขาเป็นเป็นใครเป็นความลับของเรานะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้เช็คตรวจสอบและสรรพากรพื้นที่ไหนร้องตั้งแต่ปีไหนสรรพากรพื้นที่ไหนร้องใคร
อืม
นะครับและผู้ร้องมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินรางวัลในการแจ้งเบาะแสเรื่องนี้หรือไม่เดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้ตามนี้จะส่งให้ท่านลวรณช่วยตรวจให้โอเคไหมคุณรัชนีครับ
อืม
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ